ไม่ใช่ก็จะเล่าให้ฟังว่าเนี่ยต้องขออนุญาตตำรวจว่าเราจะเล่นไอ้ไอ้ไอ้ที่ ที่โอเขาพูดไง
ทั้งสอยดาว
ว่า การพนัน
ใช่ไหมคะ
ต้องขออนุญาต เออ
ครับอะไรที่เป็นการพนันที่เราจัดขึ้นมามันก็เป็นมันเป็นการละเล่นสำหรับ วิถีชีวิตคนไทยเราก็เอามาแต่ทีนี้ก็มีคนทักว่า นี่ถ้าไม่ไปขออนุญาตเขาเนี่ยตำรวจก็จับได้นะเพราะว่ามันเป็นการพนัน พี่ยิบบอกน้องน้องรีบทำหนังสือไปขออนุญาตครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถูกจับแล้วยุ่งใช่ไหมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวหนังสือพิมพ์ลงรายงานเทศกาลถูกจับการพนันใช่ไหมฮะเพราะว่ามันมันก็เป็นการพนันจริงไง ก็เลยต้องทำหนังสือไปขอเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกันนะ
อันนี้ไม่รวมการขายยายาดองใช่ไหมคะ ที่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 ขออ๋อยายาดองก็ต้องต้องขอเหมือนกันเหรอคะอ๋อ
ครับขออนุญาตเติมเพราะนี้เป็นหัวหน้างานและใช้ผม คืองี้การจัดงานทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นงาน outdoor ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็ตามเนี่ยจะต้องขออนุญาตการจัดงานเพราะว่าในงานนั้นจะมีการใช้เครื่องเสียง นะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยผมก็เป็น เป็นเบ๊อยู่ในศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวประสานงานอยู่กับตำรวจท่องเที่ยวทั้งหมดเพราะฉะนั้นงานรักษาความปลอดภัย การจราจรทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ยก็มาลงที่ผมเพราะว่าประสานอยู่กับตำรวจ พี่ยิบบอกว่าขั้นตอนของการขออนุญาตตัวนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่จำมาจนถึงทุกวันนี้ผมนับเนี่ยคือยี่สิบสองโต๊ะ กว่าจะได้อนุญาต ให้เล่นการพนันแล้วที่ไปเนี่ยไม่ได้ไป พนักงานททเขาก็ไม่รู้จักผมก็รู้ผมก็รู้โครงสร้างว่าลักษณะอย่างนี้เนี่ยทำยังไงถึงจะได้เร็ว ก็ทำงานอยู่กับตำรวจท่องเที่ยวตำรวจท่องเที่ยวตอนนั้นอาคือกองปราบนะครับอันนั้นก็ไปกับพี่วิเชียรพี่วิเชียรไปกับผม นะครับก็ใช้ตำรวจท่องเที่ยวไปด้วยกันไปเดินโต๊ะตั้งแต่สน.ดุสิตยันไปกองบังคับการจนกระทั่งกรมตำรวจนะครับการที่ตำรวจกองปราบมาเดินกับพนักงานททแล้วไปขอตามโต๊ะเนี่ยมันก็ผ่านชุบขนาดชุบๆได้ยี่สิบสองโต๊ะ แต่ก็ได้ออกมานะครับเรื่องเรื่องของนี้แล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยอะไรทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ยเป็นเรื่องอีกมหัศจรรย์พันลึกแล้วก็บรรดาร้านทั้งหลายที่มาออกในงานคือตอนแรกเนี่ยผมบอกแล้วว่า เราเป็นเจ้าของโรงลิเกการแสดงทางวัฒนธรรมล้วนๆแต่พอพอรวมถึงการออกร้านนะครับที่หลายๆคนพูดมาแล้วเนี่ยว่าพอจะได้มาสีพอจะได้เรือมาผมที่ไปขอไปหาคนมาออกบูธเนี่ยสาหัสสากันเพราะว่างานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยยังไม่รู้จักว่าเป็นยังไงเจอคำตอบเดียวกันว่าอยู่ที่ร้านก็ขายดีแล้วไอ้เนื้อตุ๋นนางเลิกกับตัวดี ไม่ไปโธ่แค่นี้ไม่ไปฉันขายดีที่แล้ว แต่ตอนหลังถูกพวกผมป้อมปรเมศเนี่ยพวกผมเล่นตัวตรงนี้เคยขายอยู่ แปดพัน ปีหน้าผมขอ หมื่นห้าพัน เพราะงานเราติดตลาดแล้ว รายละเอียดถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะได้คุยกันต่อครับ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยนะคะ เราได้รับฟังทั้งเรื่องของหมู่บ้านกิจกรรมที่สร้างสีสันให้กับงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยนะคะ มีอีกหนึ่งสีสันค่ะที่ขาดไม่ได้นะคะ แล้วก็ท่านนี้เองหนูถือว่าท่านเป็นครูของหนูด้วยนะคะ ในเรื่องของการเป็นผู้ดำเนินรายการบนเวทีนะคะ ช่วงนี้ขออนุญาตเรียนถามพี่แอดศศิอาภาเลยค่ะ ถึงการดำเนินรายการการจัดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยบนเวทีค่ะพี่แอดค่ะ
ต้องกลับบ้านสี่โมงเย็นรถตู้ออกหรือเปล่าคะ ไม่ได้ถามถามจริงๆนะคะ เพราะว่ามันมีคนที่นั่งรถตู้ต้องกลับบ้าน ใช่ไหมคะต้องถามสินะคะสรุปสองนาทีอย่างที่พี่ยิบบอกนะคะ ก็จริงๆแล้วการเป็นพิธีเรารับตำแหน่งรับหน้าที่กันสมัยนั้นมันไม่มีว่าใครต้องทำอะไร แต่เรารู้ว่าได้รับมอบหมายเป็นพิธีกร เป็นผู้ประกาศนะคะและประจำอยู่ที่เวทีใหญ่ นะคะ แต่สิ่งที่อยากจะอยากจะบอกว่าเราทำทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายหรือสั่งให้ทำหลังจากที่เรามีหน้าที่ตรงนี้แล้ว สิ่งสำคัญของความสำเร็จในการทำงานในสมัยนั้นก็คือการที่เรามีผู้บริหารคือพี่วิทย์ เชื่อมั่นเชื่อมั่นว่าเราต้องทำได้ นะคะแล้วพอพอพอผู้บังคับบัญชา บอกว่าเราต้องทำได้ สิ่งสำคัญคือเราก็ต้องมาค้นคว้าแล้วก็มามาทำมาทำให้เราต้องสมกับที่ว่าเขาเชื่อมั่นเรา ทั้งๆที่จริงๆแล้ว การเป็นพิธีกรในสมัยนั้นก็คือครูพักลักจำแล้วก็มีพี่วิทย์เนี่ยที่คอยมาบอกนั่นนี่ในฐานะพี่พี่วิทย์ก็จะเป็นประชาสัมพันธ์ใช่ไหมฮะแล้วก็จะพอพอออกออกมาพูดปั๊บกลับไปพี่วิทย์ก็จะบอกว่าเมื่อกี้ลืมตรงนั้นตรงนี้ แต่เราก็มีธงชัดเจน การสื่อสารชัดเจนมากจากผู้บริหารในสมัยนั้น คือเรารู้ว่าสิ่งที่เราออกไปเป็นพิธีกรเนี่ยเราจะต้องพูดสุดท้ายคือคนฟังแล้วไปท่องเที่ยวในที่ไอการแสดงชุดนี้มันมา เช่นว่าลำเรนูมาจากนครพนม เราต้องพูดให้รู้จักลำเรนูแล้ว เขาต้องไปเที่ยวที่นครพนมในเดือนนี้นี้นี้มันจะมีงานฉลองนี้นี้นี้นะดังนั้นทุกคนก็จะมีกรอบในการพูดแบบนี้ แต่สิ่งสำคัญที่เราได้รับมอบหมายมา เราก็เตรียมสองสองประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งคือเตรียมบุคลิกภาพของตนเอง สมัยก่อนคำว่าเงินไม่ต้องพูดนะคะ ก็คือสั่งให้ทำก็ทำ แล้วก็ เตรียมเสื้อผ้าเท่าที่จะมีแต่พี่ๆก็จะหยิบเสื้อผ้ามาให้เราใส่ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะก็ยัดยัดบ้างแล้วก็ม้วนม้วนบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ แต่อย่างหนึ่งคือที่เรียนการตลาดที่พลังรัฐ ขณะนี้เนี่ยเราทำงานกับพันธมิตรสมัยก่อนเราแต่งหน้ากับเครื่องสำอางเพียสนะคะก็คือเครื่องสำอางเพียสเนี่ยก็จะมาผูกขาดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยเนี่ยแล้วแต่งมาทีก็โอ้โหแบบคิ้ว คิ้วดำตาเขียวปากแดงแก้มแดงแบบสีก็โดดไปโดดมาแบบละครอะไรเงี้ยนะคะค่ะก็เรื่องที่สองพอเราเตรียมบุคลิกภาพเนี่ยเราก็สิ่งสำคัญที่สุดคือเตรียมเนื้อหาการเตรียมข้อมูลอย่างที่พี่วอพูดแล้วก็ พี่อินบอกเนี่ยค่ะเราจะต้องมีเนื้อหาสำคัญมากเลยว่ามันเป็นอะไรแต่เราก็มากรองอีกทีว่างานของเราคือต้องให้ไปเที่ยวดังนั้นนี่ที่บอกรำนี้ครูอะไรสอนนาฏศิลป์นั้นเป็นไอ้ครูนี้เราก็ไม่ต้องไปเอาใช่ไหมคะค่ะนี่ก็เป็นส่วนของงานของตนเองที่ตนเองรับผิดชอบ แต่ในส่วนของความสำเร็จทั้งหมดเนี่ยค่ะพี่ยิปคะอยากอยาก แอดเองก็เป็นคนที่มีความรู้สึกว่า ความสำเร็จของการทำงานในสมัยก่อนคือความที่เรามีความรักเชื่อมั่นในพี่ และเราก็เป็นพี่น้องมากบางทีก็มีแอบร้องไห้นะคะเพราะถูกดุอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ <laughs> แล้วก็ แล้วก็เวลาที่ พี่ยิปจะความที่พี่ยิปความ
ห้ามห้ามขายพี่
คือคืออาจจะเป็น
เดี๋ยวพี่
อาจจะเป็นได้ว่าพี่ยิป
เดี๋ยวพี่จะขายตัวเองให้ฟัง
คือพอพอพี่ยิปบอกเราว่าเธอต้องทำได้เนี่ยเราก็รู้ว่าผู้บริหารในสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ทิ้งเราเมื่อต้องทำได้เนี่ยสิ่งที่เขาให้เรามากเลยคือเธอต้องมาซ้อมตลอดเวลาดังนั้นวันหนึ่งเนี่ยพี่ยิปจะเรียกหลายครั้งมากไปที่เวทีนู้นเอาลองซิถ้าออกจากมุมนี้จากเวลาเมื่อกี้เกินไปยี่สิบวินาทีดังนั้นเธอต้องเดินให้เร็วกว่านี้อีกหน่อยเมื่อเธอจบเธอจบคำว่าอะไรจบคำว่าขอเชิญชมการจากอำเภอเรนูจากอำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมเงียบ ไม่ได้เสียงเพลงต้องขึ้นทันที <laughs> นะคะแล้วพอมันไม่ได้เวลาอย่างนั้นจริงๆเนี่ยพี่ก็สั่ง ไปกากบาทตรงนี้ แล้วเธอต้องออกจากตรงนี้เธอต้องทำเวลาในการเดินจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้ให้ได้ตามเวลานี้ จริงๆนะคะพี่ดังนั้นในเวลาที่ในเวลาที่เราเดินเราก็ต้องมองนะวอเราต้องมองกากบาทนะคะเราก็ต้องมองกากบาทเพราะว่าฝ่ายไฟเนี่ยเขาก็จะบอกว่าต้องยืนตรงนี้นะมิฉะนั้นไฟเนี่ยมันจะไม่มาถึงตรงหน้าเราพอดีอันนี้ก็คืออยากจะบอกว่าเป็นเพราะว่าเป็นการทำงานที่มีความศรัทธาต่อกันนะนะคะคือพี่ศรัทธาเราเราก็มีความเชื่อมั่นในพี่สิ่งสำคัญคือสื่อสารชัดเจนมากพี่เขาไม่เคยอึมครึมว่าเอ๊ะสั่งอะไรกูวะ นะคะเพราะว่าดังนั้นเนี่ยก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะสมัยนี้เรียนบอกว่าการสื่อสารในองค์กรก็ปรากฏว่าสิ่งที่เราได้ก็คือเมื่อนายมีความชัดเจนตัวเราก็ก็สามารถที่จะทำไปตามธงที่ว่านั้นได้ แล้วสุดท้ายก็คืองานที่ให้ทำเนี่ยในเวลาที่พี่ยิบมาบอกว่า ให้คนนี้รีบไปขึ้นเวทีเล็กเนื่องจากว่าคนนี้ไม่อยู่หรืออะไรเนี่ยเราก็ต้องรีบวิ่งไปในเวทีนั้นทันทีไม่ได้มาเกี่ยงว่าอุ้ยไม่ใช่เวทีหนูนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่ได้หรือขณะเดียวกันพี่วิทย์บอกว่าให้รีบไปกองอำนวยการ คือเท่ากับว่าหนึ่งคนไม่ได้ทำงานอย่างเดียว นะคะเราต้องทำงานทุกอย่างที่ผู้บริหารมอบหมายให้เราหรือเมื่อเพื่อนมีค่ะถ้าใครสักคนที่ป่วยไม่สบายหรืออะไรเนี่ยค่ะบอกว่าเมื่อเสร็จจากเวทีนี้ขอให้รีบไปอีกเวทีหนึ่งได้ไหมแล้วก็เสื้อเราไม่มีเราก็วิ่งไปที่ร้านนะคะแล้วเราก็ไปเอาเสื้อที่ร้านใส่แล้วก็ขึ้นเวทีสุดท้ายนะคะอีกอันหนึ่งที่มันไม่มีแน่ๆในสมัยนี้บูธในสมัยก่อนเนี่ยเมื่อเราจัดงานเราขายบูธเจ็ดร้อยบาทสามวันเนี่ยค่ะ แล้วปีแรกเราขายไม่ได้บูธทั้งหมด ผู้ว่าก็บอกบอกว่าบูธเหลือใครอยากจะขายของไหมจ่ายเจ็ดร้อยบาทนะคะ ก็ตัวเองอยากขายของด้วยพี่คงทราบขึ้นเวทีไม่ทันหลายหนนะคะเพราะของก็ขายดีมากออกบูธขายพริกไทยอ่อนกับอะไรจากเมืองจันทร์กับไอ้พรทิพย์พรทิพย์อ้วนน่ะนะคะค่ะโอ้ขายดีมากเลย พอวิ่งลงไปนะคะอุ้ยชอบผ้าผืนนี้จะซื้อจะซื้อเอาเราถอดขายเลยนะคะกับของเรานี่แหละค่ะวันสุดท้ายนะคะเสื่อทุกอย่างพี่นุ่งขายหมดชุดพี่นุ่งอยากได้มากเอาถอดไปเลย